กราบท่านอาจารย์ค่ะ
มาเอง ต้องเป็นนักร้อง อะไรนะ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะถือไมค์สอน วันนี้ก็มีหลายคนกลับไปแล้ว ก็ยังเป็นอีกวันหนึ่งที่ พวกเราจะ <laughs> ปฏิบัติร่วมกันอยู่ ในรอบนี้ จริงๆก็ตั้งใจจะถามเป็นคนๆอยู่ แต่ละคนแต่เมื่อคืนก็ถามไปบ้างแล้ว คุณหลานเพิ่งมาวันนี้ก็เริ่มต้นฝึกซ้อม ให้ปลูกใจอยู่กับความเพียรอยู่กับ การฝึกฝน เหมือนเรารู้วิธีรับมีด ส่วนมีดจะคมเมื่อไหร่ก็ช่างหัวมัน ให้อยู่กับการรับรับสติรับปัญญาคือปลุกจิตปลุกใจของเราให้มีความอยู่กับการฝึกฝน ไม่ว่าจะทำอะไรมีอะไรเข้ามากระทบ มันก็ทำให้เกิดการเรียนรู้ จริงๆแล้วพวกเราทุกข์ เป็นธรรมดาเลยนะกับการเกิดมาในระบบของสังขารร่างกาย เพราะเราทุกข์ไปกับระบบนี่แหละเราหลงระบบ ระบบของการเกิดแก่เจ็บตาย ที่อยู่ภายในการเกิดแก่เจ็บตายนั้นมีระบบของจิตใจด้วย เราหลงระบบจิตใจเราเองที่ มีความ หมุนไปสู่การรับรู้ ให้รู้สึกถึงความพอใจไม่พอใจ เกิดการปรุงแต่ง เกิดความ ปรารถนา เกิดการจดจำเกิดการโอ้เนี่ยเป็นระบบหมุนอย่างเงี้ย เราไม่รู้ในระบบเราเพราะฉะนั้นในการที่เราฝึกสติสัมปชัญญะ เพื่อให้เกิดการรู้เห็นในสิ่งที่มันเป็นอยู่ ส่วนใหญ่มันจะเห็นในสิ่งที่ มันมีของมันอยู่แล้วแหละในเรื่องระบบใจจิตใจของเราเอง ที่ทำหน้าที่ สัมผัสสัมพันธ์ อยู่กับกายบ้างอยู่กับความรู้สึกต่างๆบ้าง ที่มันเข้ามาปรุงแต่งเข้ามาเกิดทำมาเข้ามาเพื่อให้เกิด ตั้งแต่ที่เกิดการรับรู้แล้ว เราก็ต้อง จะต้องฝึก องค์จิตใจที่มีการรับรู้เนี่ยให้เกิดเป็นสติ สมาธิความรู้สึกตัว ให้มั่นคงมากๆจนเข้าสู่โหมด เข้าสู่โหมดที่เรียกว่า สักแต่ว่ารู้หรืออุเบกขา เพราะว่าอุเบกขานั้นไม่ได้หมายถึงอิกนอ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ไม่ใส่ใจ อุเบกขามันเกิดจากกำลังของจิตที่มีสติความรู้สึกตัว อย่างมั่นคง จนจิตเข้าสู่ความตั้งมั่นและลึกรู้ปัจจุบัน จนเป็นที่ชำนาญมาก ตรงปัจจุบันที่ว่าก็คือระลึกรู้ปัจจุบันในจุดที่ละเอียดแล้วนะ คือเกิดพละกำลังมากแล้วอะไรกระทบเข้ามาเนี่ย รู้เฉยๆเลย โดยที่ไม่มีความรู้สึก ในด้านที่ว่า จะออกไปในทางรักทางชัง หรือจะไปในผูกใจยินดี มันแค่รู้ว่าเกิดขึ้น มีอะไรกระทบ มีแค่รับรู้แค่ว่าอะไรเกิดขึ้นที่ใจ แล้วก็รู้ ใจรู้อะไรก็รู้ ใจเขาอะไรกระทบเข้ามาก็ใจก็รู้ รู้แบบเฉยๆ รู้แบบมั่นคง จิตใจยังไม่เกิดความรู้สึกสุขหรือทุกข์อะไร แต่มันเป็นความตั้งมั่น จนทำให้อาการต่างๆที่กระทบเข้าหากันนะไปปรุงแต่งต่อไม่ได้ ก็คือความพอใจนั้นหยุดที่ความพอใจเราไม่ไม่คิดต่อแล้ว ไม่พอใจก็หยุดได้อย่างเงี้ยจนเก่งมากจนกระทบเข้ามาแล้วแค่รับรู้เฉยๆ เสียงกระทบเข้ามารับรู้ อะไรกระทบเข้ามา แม้กระทั่งความคิดความจดจำที่มันผุดขึ้น ที่ผุดขึ้นแล้วเคยเกิดความทุกข์เกิดความยินดีอย่างเงี้ย มันผุดขึ้นมาแล้วมันก็แค่ผุดขึ้นเฉยๆอ่ะ เป็นความจำล้วนๆ เป็นความคิดเฉยๆ มันสองอย่างนี้มันไม่ปรุงแต่งให้เกิดความทรมานทางจิตใจ ไม่เกิดเป็นภาวะอารมณ์อะไรเลย คือมันปรุงกันไม่ได้อะ มันเข้ากันไม่ได้นะ เหมือนน้ำกับน้ำมันมันเข้ากันไม่ได้ มันอยู่แยกกัน นะ งั้นเดี๋ยวให้ทุกคนตั้งใจฝึก อยู่กับ ทำสมาธิพร้อมกัน ก็คือทำใจให้ ถ้าว่าเวลาเราทำสมาธิจะทำใจให้เบิกบานก็ไม่เป็นไร ยิ้มไปรู้สึกตัวทำธรรมชาติ ว่าเรารู้เห็นทุกอย่างตอนนี้เรารับรู้ได้เพราะเรามีจิตใจรับรู้ทางกาย ทำให้เห็นแสงสี ทำให้เห็นอะไรต่างๆ ทำให้เห็นความอึดอัดท้อง รับรู้เวทนาทางกาย ด้วยความ ยินดีที่เห็นมันแล้วก็ได้ ปรับโหมดไปแบบนี้ก็ได้ ถ้าเราเห็นไปในอารมณ์ของทุกอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวเหมือนกัน แต่ทุกข์มันมีของมันอยู่แล้ว ในเรื่องของสภาพร่างกายที่ไม่คงที่ แต่เราก็ยินดีที่ว่าเราเนี่ยต้องทำใจว่า ตอนเนี้ยเรามีร่างกายที่มันอยู่ที่กำลังเหี่ยวไปทุกอนูเนี่ย มันค่อยๆเหี่ยวย้อยจากที่ไม่เคยย้อย มันก็เริ่มย้อยอย่างเงี้ย เราว่าจิตของเรากำลังมาท่องอยู่ในดาวเนี้ย ร่างกายถ้าเรามองให้มันแบบ ไม่ต้องเครียดมากนะ อีกโหมดหนึ่งสำหรับคนรุ่นใหม่ ว่าร่างกายก็เป็นเหมือนพื้นที่แผ่นดิน เป็นโลกโลกหนึ่งที่จิตวิญญาณของเราเนี่ย มา มา มาใช้มันเนี่ยในการฝึกฝน จนหมดเวลา แล้วเราจะฝึกจนกว่าจะหมดเวลา และพร้อมที่จะไปจริงๆ เราต้องคิดอย่างนั้นเลยนะ อ่ะ เริ่มต้นทำสมาธิพร้อมกัน ไปก่อน ยิ่งบางคนเพิ่งมาวันนี้ก็ฝึกไปก่อน อย่างคุณหลานนี่จะใช้วิชาธาตุให้เกิด ความมีสมาธิก่อนก็ได้ พอเราเกิดพอเราใช้คาถาธาตุ จนเราเกิดความตั้งมั่นหรือว่าเกิดความรู้ยิ่งเห็นยิ่งในความรู้สึกตัว ถ้าเสร็จแล้วมันตั้งมั่นได้แล้วเราจะเหลือแต่ลมหรือว่านิ่งเฉยวางเฉยอยู่ก็ได้ นะ แล้วเดี๋ยว ก็ ปฏิบัติกันต่อดีกว่า เพราะพูดกันมาเยอะแล้วเสียเวลานะ